ไฮโดรเจนคืออะไร และทำไมมันถึงมีสิทธิ์เป็นพลังงานทางเลือกแห่งอนาคต ไฮโดรเจนคือธาตุที่เบาที่สุดในตารางธาตุ ในตารางธาตุมันคือธาตุตัวแรกและมีสัญลักษณ์คือ H มันมีแค่ 1 โปรตอนและ 1 อิเล็กตรอน และมันมีอยู่ในทุกที่ ในอากาศ ในน้ำ และในดิน แถมยังมีอยู่ตามดวงดาวมากมาย เช่น พระอาทิตย์เป็นต้น ไฮโดรเจนเป็นธาตุที่มีแก๊สที่อุณหภูมิปกติ และมันเป็นแก๊สที่ไวไฟมากๆ ด้วยเหตุนี้ วิศวกรสามารถเอาไฮโดรเจนมาทดลองเป็นพลังงานใช้ในรูปแบบต่างๆ ได้ อย่างเช่น เครื่องบิน ในปี 1988 เริ่มมีการเอาไฮโดรเจนมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเครื่องบิน Tupolev Tu-155 ของสหภาพโซเวียต มันได้บินประมาณ100เที่ยวก่อนที่จะถูกปิดโครงการไป แต่กรอข้ามกาลเวลามาในปี 1992 Toyota ได้ริเริ่มการวิจัยและพัฒนารถยนต์ FCV หรือ Fuel Cell Vehicle และในปี 2001 Toyota ได้นำ FCHV4 และ FCHV5 นำแสดงในโตเกียวมอเตอร์โชว์ครั้งแรกในโลก และในปี 2014 Toyota ได้เดบิวต์ Toyota Mirai รถยนต์ fuel cell พลังงานไฮโดรเจน
未来に対し。
วางขายในราคา 7 ล้านเยน ไฮโดรเจนใน FCEV ทำงานอย่างนี้ครับ 1. ไฮโดรเจนถูกกักเก็บในถังแรงดันสูงถึง 700 บาร์ครับจำนวน 3 ถัง เป็นน้ำหนักทั้งหมดประมาณ 5.65 กิโลกรัม และทำไมต้องบีบอัดไฮโดรเจนสูงถึง 700 บาร์ มันเป็นแก๊สที่มีความหนาแน่นต่ำมากๆครับ ถ้าเกิดเรากักเก็บไฮโดรเจนที่ความหนาแน่นของอากาศหรือ 1 บาร์ มันจะต้องใช้ถังมากกว่า 10 ถัง เพื่อจะจุไฮโดรเจนได้ถึง 5.65 กิโลกรัม ยิ่งไฮโดรเจนเยอะ มันก็เหมือนกับรถที่มีถังน้ำมันใหญ่นี่แหละครับ มันก็สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น 2. ไฮโดรเจนถูกอัดฉีดเข้าไปใน fuel cell stack เพื่อเข้าไปทำปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิส ใน fuel cell จะมีอิเล็กโทรด2ตัวครับ แอโนดและแคโทด และถูกคั่นกันไว้ด้วย membrane อิเล็กโทรไลต์ ไฮโดรเจนจะถูกดึงเข้าไปในแอโนด แล้วมันจะเสียอิเล็กตรอนออกไป ทำให้ไฮโดรเจนอยากหาที่เกาะใหม่ อิเล็กตรอนที่ถูกปล่อยออกมาก็คือกระแสไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้น และออกซิเจนจากอากาศที่อยู่อีกฝั่งของ membrane แคโทดจะเข้าไปจับกับไฮโดรเจนที่เสียอิเล็กตรอนไปทำให้เกิดเป็นน้ำหรือว่า H2O
แต่ว่าน้ำบริสุทธิ์ตัวนี้เนี่ยคือคุณไม่สามารถหรือไม่แนะนำนะครับที่สามารถดื่มได้นะครับผมเพราะว่าไอ้พวกท่อพวกอะไรที่น้ำออกมาเนี่ยมันก็มีความสกปรกมันก็มีอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่แนะนำให้ดื่มนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปรดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็แล้วแต่คุณครับ
กระแสไฟจากไฮโดรเจนถูกส่งเข้าไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อน และกระแสไฟส่วนเกินจะถูกจัดเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ ใน gen แรก Toyota Mirai สามารถวิ่งได้ 502 กิโลเมตรในถังไฮโดรเจน 2 ถัง 122 ลิตร และในปัจจุบัน Toyota Mirai สามารถวิ่งได้ถึง 647 กิโลเมตร ในถังไฮโดรเจน 3 ถัง 141 ลิตร แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ไฮโดรเจนยังสามารถเป็นเชื้อเพลิงอีกรูปแบบก็คือ จ่ายตรงเข้าไปในเครื่องยนต์สันดาปภายในได้เลย Toyota GR Yaris H2
GR Yaris เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง 3 สูบ 1.6 ลิตร ทาง Toyota เนี่ยก็ได้มีการ modify หรือว่าดัดแปลงคันนี้นะครับ โดยการเอาแท้งไฮโดรเจนจากตัวมิไรเนี่ยมาใส่ไว้ในเบาะหลังแถวๆเบาะหลังของรถคันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหัวฉีดเนี่ยเป็นหัวฉีดที่ใช้เฉพาะกับตัวไฮโดรเจนครับ สามารถเติมไฮโดรเจน แล้วก็เอาไฮโดรเจนเนี่ยไปอัดระเบิดจุดระเบิดภายในเครื่องสันดาปได้เลย
ไฮโดรเจนจะถูกผสมกับอากาศ แล้วบีบอัดในห้องเผาไหม้และจุดระเบิดด้วยหัวเทียน ความร้อนจากห้องเผาไหม้ทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำทันทีเลยครับ และถูกคายออกมาแทนที่จะเป็นไอเสีย กลายเป็นไอน้ำ และสำหรับพลังงานไดโนเสาร์ยังไม่ต้องหมดหวังกันนะครับ เพราะนี่ครับ 86 e-fuel หรือ Synthetic Fuel หรือน้ำมันสังเคราะห์นั่นเองครับ เอาง่ายๆนะครับ น้ำจะถูกผ่านกระบวนการ Electrolyze หรือการเอาโมเลกุลน้ำแยกไฮโดรเจนและออกซิเจนออก หรือง่ายๆนะครับ ถ้าเอา FCV ไฮโดรเจนและออกซิเจนมาผสมกันเพื่อสร้างกระแสไฟและผลิตน้ำเนี่ย e-fuel คือการสลับข้างสมการครับ เอาน้ำออกมา แล้วแยกเอาไฮโดรเจนและออกซิเจนออก แล้วไฮโดรเจนที่ถูกแยกออกมาจากน้ำจะถูกผสมกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดูดออกมาจากอากาศ การผสมไฮโดรเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์จะผลิตเมทานอลออกมาครับ เมทานอลจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำมันในกระบวนการที่เรียกว่า methanol to gasoline เมทานอลจะถูกนำมาทำปฏิกิริยาทางเคมีกับ acidic catalyst ในอุณหภูมิที่สูงมากๆ เมทานอลที่ผ่านกระบวนการนี้จะกลายเป็นไดเมทิลเอเตอร์หรือเรียกสั้นๆว่า DME DME จริงๆ แล้วสามารถใช้เป็นน้ำมันดีเซลที่ใช้การจุดระเบิดโดยการบีบอัดได้ครับ แต่ DME จะถูกแปลงเป็นน้ำมันเบนซินในอีกขบวนการหนึ่ง โดยการให้มันทำปฏิกิริยาทางเคมีกับไฮโดรคาร์บอน หรือพวกแก๊สธรรมชาติ LPG ผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นน้ำมัน e-fuel Synthetic Gas หรือน้ำมันสังเคราะห์นั่นเองครับ
เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีก พลังงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่ Toyota มาดัดแปลงใช้เป็นพลังงานแบบ สะอาดเกือบ 100% เพราะว่าเราอ่ะเขาไปซื้อ คาร์บอนไดออกไซด์มาแล้วอัดเป็นเชื้อเพลิงอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อยากรู้นะครับว่าต่อไปจะมีการดัดแปลงได้ไหมถ้าดัดแปลงได้ถ้ามันแรงจริงอะไรจริงเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาลงรถตัวเองบ้างนะครับ
Porsche ได้เปิดโรงงาน e-fuel แห่งแรกของโลกแล้วครับ ที่ประเทศชิลี และจะผลิต e-fuel เป็นจำนวน 55 ล้านลิตร ภายใน 2-3 ปีนี้ครับ และที่สำคัญที่สุดของ e-fuel คือมันไม่สร้างมลพิษเข้าไปในอากาศเพิ่มเติมครับ เพราะมันดึงเอาที่มีอยู่แล้วออกมาใช้ และนอกจากไม่เพิ่มมลพิษแล้ว มันยังสามารถเติมในรถของคุณได้ โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงถังน้ำมันอะไรเลย เพราะมันเป็นน้ำมันสังเคราะห์นั่นเองครับ
แล้วตรงนี้นะครับก็คือเจ้า GR Corolla Hydrogen Modify นะครับผมก็จะเห็นชัดกว่านิดนึงว่าเนี่ยถังไฮโดรเจนเนี่ยที่แบกอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่เบาะหลังของเจ้า GR Corolla พอดีนะครับผมก็หลักการเดียวกับที่เราพาไปดูเจ้า GR Yaris เมื่อกี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยครับเขาก็มั่นใจถึงขนาดที่ว่ามีหลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยไฮโดรเจนแท้งเนี่ยมันจะระเบิดไหมนี่ครับเขาก็เลยเอามาใช้งานหนักๆในสนามแข่งเพื่อปรับปรุงและพัฒนาเจ้าตัวไฮโดรเจนเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยให้มันก้าวหน้าต่อไปได้ครับ
นี่คืออีกทางเลือกของพลังงานทางเลือกนอกจากรถยนต์ไฟฟ้า 100% ครับ และมันฟังดูดีมากๆ fcev พลังงานไฮโดรเจนที่สามารถเติมเต็มถังและวิ่งได้เกือบ 1,000 โล และสามารถเติมเต็มได้ภายใน 5 นาที เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้ไฮโดรเจน คล้ายๆการติดแก๊ส และ e-fuel ที่ไม่เพิ่มมลพิษเข้าไปในชั้นบรรยากาศโลก และสามารถเติมในรถของคุณได้ โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย แต่ทำไมมันยังไม่สามารถเข้าสู่ตลาดอย่างเป็นวงกว้างได้ อย่างแรกเลยครับ cost หรือต้นทุนครับ ราคาของเทคโนโลยียังสูงอยู่ครับ เพราะชิ้นส่วนต่างๆที่ใช้ประกอบรถไฮโดรเจน ยังไม่สามารถผลิตในสเกลที่ใหญ่ระดับอุตสาหกรรมได้ครับ รวมถึงต้นทุนที่ผลิตน้ำมันสังเคราะห์อยู่ที่ประมาณลิตรละ 6-70 บาท นี่คือต้นทุนที่ไม่รวมค่าขนส่ง ค่ากักเก็บ ค่ากำไร และภาษีต่างๆ 2. โครงสร้างพื้นฐานครับ ไฮโดรเจนและ e-fuel ยังไม่มีฐานการผลิตที่เพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าหากนำมาใช้งานในระดับประเทศ 3. ความเข้าใจในการทำงานของระบบพวกนี้ ถ้าหากว่าภาพลักษณ์ของถังแรงดัน 700 บาร์คือระเบิด และไฮโดรเจนก็คือระเบิด จำเรือเหาะฮินเดนเบิร์กได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาต่อว่าความปลอดภัยของเทคโนโลยีสมัยโน้น และเทคโนโลยีสมัยนี้มันต่างกัน คนส่วนมากก็จะไม่เห็นด้วยกับเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ แล้วไฮโดรเจนผลิตยังไง ไฮโดรเจนเนี่ยสามารถผลิตได้หลายรูปแบบครับ ถ้าตอบสั้นๆ หลักๆ สามารถทำได้ 2 วิธี เอาเมเทนในประเทศเราเนี่ยอาจจะเอาจากมูลสัตว์ การกลั่นน้ำมัน หรือแม้แต่การทำนาข้าว เช่น การบ่มฟางข้าว มาทำปฏิกิริยาทางเคมีกับไอน้ำ พร้อมสารเร่ง เช่น แร่นิกเกิล หรือแพลตินัม ผลที่ได้รับก็จะเป็นไฮโดรเจนครับ และ 2 อิเล็กโทรไลซิส เอาน้ำมาแยกโมเลกุลไฮโดรเจนและออกซิเจน ขั้นตอนของ e-fuel นั่นแหละครับ และสำหรับอนาคตอาจจะไม่ใช่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้ แต่เป็น Mixed Fuel หรือพลังงานทางเลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมัน e-fuel แก๊ส LPG NGV หรือไฮโดรเจน และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ และรถยนต์ fcev แบบนี้ไร
และสำหรับคนที่ 300 IQ นะครับผมที่มองว่าไฮโดรเจนเนี่ยมาจากการแยกออกซิเจนออกจากน้ำเนี่ยทำไมไม่เอาน้ำที่มันฉี่ออกมากลับเข้าไปหมุนแยกเป็นไฮโดรเจนอีกรอบนึง อันนี้เนี่ยเขาเปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วน้ำเนี่ยมันออกมาแค่นี้เองครับ จะให้เอาไปแยกเป็นไฮโดรเจนใหม่เนี่ยมันก็คงอาจจะได้ปริมาณไม่มากและคุณยังต้องเพิ่มชุดแยกน้ำเข้าไปในตัวรถอีกเพื่อที่จะทำให้มัน close loop ใช่ไหมครับคือเอาไฮโดรเจนใช่ไหมครับฉี่น้ำและเอาน้ำเนี่ยกักไปใช้เป็นไฮโดรเจนอีกรอบหนึ่งหมุนเวียนกันทันพอดีเนี่ยมันหมุนเวียนกันไม่ทัน แล้วอีกอย่างก็คือการที่จะเอาเครื่องมาแยกน้ำภายในรถเนี่ยก็คือมันก็ต้องใช้ไฟอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยการที่จะแยกซ้ำแยกซ้อนวนเป็น loop ไม่สิ้นสุดใน endless loop เนี่ยก็คือยังเป็นไปได้ยากครับ